สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูคอลัมน์แล้วก็บทสัมภาษณ์ของตีโมแวร์เนอร์นะครับ เขาออกมาเปิดใจว่าทำไมถึงเล่นแบบทุ่มเทขนาดนี้ ดีดขนาดนี้ ทำทุกอย่างเพื่อทีมขนาดนี้ วันนี้มีคำตอบมาฝากกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องแกล้งกันเฮฮาระหว่างแวร์เนอร์ เมาส์จอร์จินโญ่บอกเลยว่าน่ารักมากๆ รวมไปถึงเรื่องของเบนชิเวลครับ กลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีข่าวซื้อขายมาฝากกันด้วยเกี่ยวกับเอ็นคุนคูจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวมารอติดตามชมกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ JIB นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศนะครับ สั่งในกรุงเทพปริมณฑลครบ สามพัน บาทขึ้นไปมีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยนะครับช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซีโอ ดอท ที เอช การันตีคุณภาพอุปกรณ์ stream ผมใช้จาก JIB เพียบเลยนะครับสปอนเซอร์ต่อมาของผมครับ นี่เลยครับ เก้าอี้ แล้วก็ทางโต๊ะนะครับสำหรับการเล่นเกมครับ ก็คือ Tengu Gaming Gears อุปกรณ์แบรนด์คนไทยแท้ๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ห้องเกมในฝันของทุกคนเกิดขึ้นจริงได้ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีรุ่นมีสีให้เลือกตามใจชอบ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีประกันสินค้าให้ด้วยนะครับ ทักไปได้ทุกช่องทางบอกโค้ด Peter Boat ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือว่าใน Shopee ผมทิ้งโค้ดเอาไว้ให้ใน description ด้านล่างนะไปสนับสนุน Tengu Gaming Gears กันได้นะครับ รวมไปถึงนี่เลยครับ ยาแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตากระเบนเหน็บแก้ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ รวมไปถึงยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมในกระเพาะนะครับ ไปจัดเต็มกันได้อยู่กับช่อง Peter Boat มายาวแล้วครับ จะสองปีแล้วนะครับ แล้วก็คุณภาพคับแก้วจริงๆนะครับโอเค มาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับ ก็จะเริ่มกันที่เรื่องของตีโมแวร์เนอร์เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นคอลัมน์จาก The Athletic ยู เค ครับ โดยนักข่าวไซมอนจอห์นสันนะครับ เขาเขียนถึงทั้งแวร์เนอร์ทั้งเบนชิลเวลเลยนะครับ เขาบอกว่าฟอร์มนัดล่าสุดนะครับ อาจจะเป็นการลบฝันร้ายของทั้งแวร์เนอร์แล้วก็เบนชิลเวลได้เลยนะครับ เป็นฝันร้ายในใจหลังจากที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทั้งคู่ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ตอนแรกเสียตำแหน่งตัวจริงไปนะครับ ก็ชิเวลเสียให้กับทางอลอนโซ แวร์เนอร์เสียให้กับทางลูกากู แวร์เนอร์เนี่ยเพิ่งมาได้โอกาสในช่วงหลัง แล้วก็เกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเรื่องโชคร้ายเพียบครับ ยิงเข้าแต่ก็โดน วี เอ อาร์ ยึดประตูเป็นหนที่ สิบหก ยิงติดเซฟแบบเวอร์ของแมคคาร์ธีผู้รักษาประตู แต่อย่างไรก็ตามครับ สุดท้ายมายิงประตูจนได้ แล้วก็ passion ของเขาในการแบบดีใจ กับแฟนบอลเนี่ยคืออารมณ์ร่วมมาแบบสุดขีดเลยไซมอนบอกว่าสาเหตุที่แฟนบอลยังรักแล้วก็ให้กำลังใจแวร์เนอร์เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะแกเล่นทุ่มเทจริงๆครับ นัดล่าสุดนะ สถิติของเขาคือพยายามยิงประตูเยอะสุดในเกมนี้ ยิงตรงกรอบเยอะสุดในเกมนี้ ยิงติดบล็อกเยอะสุดในเกมนี้ cross ball จากจังหวะ open play เยอะสุดในเกมนี้ เรียกฟาวล์เยอะสุดในเกมนี้ เรียกว่าทำแทบทุกอย่างครับ พยายามเต็มที่ทุ่มเทสุดๆ จนทำให้แวร์เนอร์เนี่ยอาจจะยิงประตูให้กับเชลซีไม่ค่อยเยอะ แต่สังเกตไหมครับว่ากองเชียร์ในสแตมฟอร์ดบริดจ์น่ะโอ้โหร้องเพลงเชียร์ให้กับตีโมแวร์เนอร์ตลอดครับ ตะโกนตีโมตีโมตีโมตลอดครับ ซึ่ง ล่าสุดครับแวร์เนอร์ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจครับว่าทำไมเขาถึงทำเต็มที่ขนาดนี้เล่นพยายามทุกวิถีทาง โคตรทุ่มเทโคตรดีดนะครับ alert ขนาดนี้แวร์เนอร์เปิดใจ แวร์เนอร์บอกว่า เสียงเชียร์ แล้วก็กำลังใจจากแฟนบอลเนี่ย มันมีความหมายต่อผมมากๆ พวกเขาคอยหนุนหลังผมเสมอไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตาม ผมคิดว่าพวกเขาอยากจะผลักดันผมนะ อยากให้ผมเล่นด้วยฟอร์มระดับท็อปเหมือนที่เคยทำได้ในอดีตกับ แอร์เบีไลป์ซิก ดังนั้น สิ่งเดียวที่ผมตอบแทนได้ คือพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด และผมจะพยายามในทุกๆเกมด้วย เพื่อให้แฟนบอลมีความสุขนั่นเองครับ นี่คือการยอมรับของแวร์เนอร์เลยครับว่าทำไมถึงทุ่มเทขนาดนี้ ทำไมดีดขนาดนี้ทำไม alert ขนาดนี้ใส่เต็มที่ขนาดนี้ เขาอยากตอบแทนแฟนบอลครับ คือจริงๆมันก็เป็นสไตล์ของเขาแล้วด้วยนะครับ เขาถึงเรียกเป็นเทอร์โบติโม เป็นฉายาของเขา แต่โอ้โหขนาดช่วงเวลาที่ย่ำแย่บางคนมันก็ต้องแบบฟอร์มตกถูกไหมครับ แต่แฟนบอลก็ยังให้กำลังใจอ่ะ ยังเชียร์แวร์เนอร์ แวร์เนอร์เป็นนักเตะ type ประเภทที่โกรธเกลียดไม่ลงนะครับ ให้กำลังใจ แล้วพอแฟนบอลให้กำลังใจทั้งที่ช่วงฟอร์มตกแบบนี้แวร์เนอร์ก็รู้สึกแบบอยากตอบแทน ก็คือจะเล่นดีไม่ดีไม่รู้แต่กูใส่เต็มที่ไว้ก่อน ทำเต็มที่ทุกอย่างไว้ก่อน ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องแปลกใจครับที่คนจะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจตีโมแวร์เนอร์เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็พออ่านบทสัมภาษณ์นี้ของแวร์เนอร์ผมว่ามันบ่งบอกถึงทัศนคติของเขาได้ดีมากเลยนะครับว่า ว่า เขาทุ่มเทให้กับทีมขนาดไหน เขาเต็มที่ให้กับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพขนาดไหน แล้วก็เขาแคร์แฟนบอลมากๆเลย อันนี้คือสิ่งที่ น่า น่า น่านับถือสำหรับติโมแวร์เนอร์เลยนะครับ สู้ๆ ให้กำลังใจขอให้เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แบบจริงๆ จังๆสักทีนะครับ ส่วนเบนชิเวลเองครับไซมอนจอห์นสันก็บอกว่านัดนี้ก็ถือว่าเป็นการ ลบฝันร้ายเหมือนกันนะครับ คือโอ้โห โดนฝันร้ายมาประมาณ สี่ เดือนเต็มๆครับ คือตั้งแต่เป็นแชมป์ยุโรป แล้วก็ไปโดนดองกับทีมชาติอังกฤษ ถูกไหมครับ แกเรต ซอเกต นะซึ่งนัดนี้เล่นผิดพลาดทำให้ทีมเสียจุดโทษด้วยแต่พอยิงประตู สามหนึ่ง ได้เขาบอกว่าชิเวลเหมือนเป็นการระบายสิ่งที่เขาอัดอั้นไม่ใช่แค่อัดอั้นที่แบบเออกูแก้ตัวได้นะแต่มันคือการอัดอั้นในแบบที่ตัวเองผิดหวังมาตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา และเพื่อนร่วมทีมก็รู้ครับว่าประตูนั้นเนี่ยมันมีความหมายต่อชิเวลมากขนาดไหนเลยแบบยิงเข้าปุ๊บมารุมกอดดีใจกับชิเวลเป็นเวลานานเลย เกมนี้ชิเวลเองก็เล่นดีด้วยครับจ่าย key pass เยอะสุดในเกม cross ball แบบรวม set play นะเยอะสุดซึ่งน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้และในมุมมองของโทมัสทูเคิลก็คงคิดว่าเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะได้สามแต้มแต่จริงๆ สิ่งที่ได้กลับมาจากเกมนี้อาจจะมากกว่าสามแต้มด้วยซ้ำไปก็คืออาจจะชนะได้สามแต้มและก็ได้ความมั่นใจของเบนชิเวลกับตีโมแวร์เนอร์กลับมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางเชิงบวกของทีมนะครับในตอนนี้ เกี่ยวกับเบนชิเวลครับเขามาให้สัมภาษณ์เปิดใจเหมือนกันนะครับไม่แพ้ตีโมแวร์เนอร์เลยครับชิเวลให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องที่โดนดองนะครับไม่ค่อยได้เล่น ชิเวลบอกว่าสถิติของผมเมื่อซีซั่นก่อนจริงๆก็ดีเลยนะสี่ประตูเจ็ดแอสซิสต์ผมก็เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีเลย แต่ผมก็ไม่เคยพอใจกับตัวเองหรอกเพราะผมรู้สึกว่ายังสามารถพัฒนาได้เสมอ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้ผมคงไม่บอกว่ามันน่าผิดหวังหรอกเพราะว่า ผมก็แค่ต้องอดทนแล้วก็ซ้อมหนักต่อไปอลอนโซก็กำลังเล่นได้ดีมากๆผมต้องเคารพสิ่งนั้นผมซ้อมหนักเพื่อให้รู้ว่าเมื่อโอกาสมันมาเมื่อไหร่ผมจะทำมันได้ดีนัดล่าสุดร่างกายผมฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนทำให้ผมมั่นใจว่าผมสามารถวิ่งในนาทีที่ เก้าสิบ ได้ฟิตเหมือนตั้งแต่วิ่งนาทีแรก ผมแฮปปี้ที่ทีมคว้าชัยชนะเราเริ่มต้นซีซั่นได้ดีเราอยากคว้าแชมป์เรื่อยๆการแย่งแชมป์ลีกปีนี้มันดุเดือดมากเราต้องซ้อมหนักทุกวันโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดการจะเป็นแชมป์ลีกได้ต้องสม่ำเสมอทั้งฤดูกาลนะครับก็เปิดใจนะครับก็ จริงๆก็ต้องยอมรับครับว่าอลอนโซช่วงต้นซีซั่นแกเล่นดีจริงๆและผมว่ามันแทบจะคล้ายกับตอนที่ทูเคิลมาคุมใหม่ๆตอนทูเคิลมาคุมใหม่ๆก็อลอนโซก็เป็นตัวจริงก่อนแต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งพอชิเวลเริ่มปรับตัวได้ก็จะกลับมาได้เล่นบ้างแล้วก็ยึดตัวหลักได้เหมือนกันก็ผมว่าสลับกันเล่นได้ครับสองคนนี้ทั้งคู่ต่างมีดีคนละแบบอลอนโซก็ยังมีความสำคัญของเรานะครับตอนช่วงต้นฤดูกาลส่วนหนึ่งที่ทีมฟอร์มดีอลอนโซก็ได้เครดิตเยอะด้วยแล้วก็ชิเวลเนี่ยแฟนบอลก็รักเหมือนกันอยู่แล้วครับปีที่แล้วก็ลงนัดชิง ยู ซี แอล มาด้วยแล้วก็ นัดล่าสุดผมว่าหลายคนก็ดีใจแทนเบนชิเวลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับเบนชิเวลนะครับถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษนะครับเพราะว่า ริสเจมเจ็บนะครับซึ่งอ่าคนก็คิดในใจริสเจมแบ็คขวาแบ็คขวาเจ็บเรียกแบ็คซ้าย แกเรต เซาเกตสรุปพี่จะทำยังไง เพราะแฟนบอลเชลซียังเคืองแกเรต เซาเกตกันอยู่ครับย้ำนะเว้ยว่า แฟนเชลซีทราบครับว่าฟอร์มลุคชอดีจริงๆครับกับทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติกับทีมชาติมียิงในยูโรด้วยดังนั้นถ้าลุคชอได้ลงก่อนเบนชิลเวลอะ แฟนบอลเชลซีไม่ได้ ไม่ได้แอนตี้เลยนะเว้ยเพราะเข้าใจครับว่าลุคชอเล่นดีกว่า แต่ แต่เวลาที่ลุคชอไม่ได้ลงเนี่ยและเซาเกตดันไปเอาคีแรนทริปเปียร์ที่เป็นแบ็คขวา มาเล่นแบ็คซ้ายอันเนี้ยมันชวนหงุดหงิดกว่าครับก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าถ้าไม่คิดจะเอาชิเวลเล่นอยู่แล้วเพราะจะเอาทริปเปียร์เล่นแบ็คซ้ายดูแล้วจะเรียกชิเวลเป็นเพื่อ <laughs> ถูกไหมครับและอันนี้ก็แปลกอีกครับแบ็คขวาเจ็บเรียกแบ็คซ้ายเออดีครับดีเราเคยเห็นเบนชิเวลเล่นแบ็คขวาปะล่ะ ไม่เคย นะครับแต่แทมมี่เอบราแฮมก็ถูกเรียกมาติดทีมด้วยครับก็แสดงความยินดีกับแทมมี่นะครับที่ไปอยู่กับโรม่าแล้วก็ฟอร์มดีจนกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งนะครับเรื่องของแกเรต เซาเกตยังไม่จบแค่นี้ครับมีหนี้ด้วยครับก็ เป็นรายงานจากแมตต์ลอของเทเลกราฟนะฮะแมตต์ลอบอกว่าแกเรต เซาเกตได้มีการพูดคุยกับคาลัมฮัสซันโอดอยครับเรื่องโอกาสในทีมชาติเพราะว่าเดือนก่อนเนี่ยโอดอยปฏิเสธการถูกเรียกตัวไปติดทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของอังกฤษ แล้วก็ตอนนี้เซาเกตกำลังกังวลว่าโอดอยอาจจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับทีมชาติกาหน้าแทน โอดอยเคยติดทีมชุดใหญ่ไปสามครั้งนะครับแล้วก็กฎปัจจุบันของฟีฟ่าคือต่อให้เล่นชุดใหญ่แล้วแต่ถ้ายังไม่ได้มากเกินไปยังอนุญาตให้เปลี่ยนทีมชาติได้เป็นกรณีพิเศษนะครับหรือถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นจริงๆก็เดี๋ยวมาว่ากันแต่อย่างไรก็ตามสื่อบอกว่าถ้าเล่นชุดใหญ่อีกหนึ่งนัดให้กับอังกฤษอาจจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับทำให้โอดอยต้องพิจารณาอนาคตให้ดีปลายปีหน้ามีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รออยู่ตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือว่า เอฟ เอ กำลังแบบ ตุ้มๆต่อมๆครับกังวลใจนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอดอยจะไม่เล่นให้กับอังกฤษหรือเปล่ากลัวจะเสียแข้งพรสวรรค์ไปจากทีมชาติคือโอดอยตอนนี้ก็ตัวจริงบ้างสำรองบ้างกับเชลซีแต่หนักไปทางสำรองแต่ว่าอายุเพิ่งยี่สิบครับทาง เอฟ เอ เขาก็รู้ครับว่าโอดอยยังมีพรสวรรค์อาจจะแจ้งเกิดในอนาคตก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าเสียให้กับกาน่าไปอ่ะ เอฟ เอ เขาก็กลัวว่าจะเป็นผลเสียในระยะยาวก็เลยมีการคุยกันให้เซาเกตไปคุยด้วยส่วนสาเหตุที่กาน่าสามารถเล่นได้เพราะอะไรเพราะว่าคุณพ่อของเขาเป็นชาวกาน่าครับเคยเป็นนักเตะทีมชาติกาน่ามาก่อนด้วยก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะยังไงก็ปลายปีหน้ามีฟุตบอลโลกรออยู่ถ้าเลือกกาน่าก็ดูทรงแล้วผมว่าก็น่าจะตัวจริงนะครับเล่นบอลโลกเลยแต่ว่าอังกฤษก็ผมว่าคือผมมองว่าอย่างนี้แล้วกัน คือผมมองว่าโอดอยอายุเพิ่งยี่สิบอ่ะ มันยังพอมีเวลา ในอนาคตนะครับดูอย่างเจดันซันโชครับตอนเป็นดาวรุ่งก็ไม่ปังพอไปแจ้งเกิดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อ่าโอกาสกลับมาติดทีมชาติก็ก็กลับมาแบบทันทีเพราะฉะนั้นผมว่า ค่อยๆตัดสินใจ แต่ไม่ว่าโอดอยจะเลือกทางไหนครับ จะเลือกอังกฤษหรือว่ากาหน้า เราเราไม่ได้แบบว่าไปขัดขวางอะไรนักเตะอยู่นะครับ เลือกทางไหนก็ได้ ถ้าเกิดอยากเล่นต่อเนื่องการันตี เล่นทีมชาติรายการสำคัญสำคัญ ก็เลือกกาหน้าก็ได้ครับ ไม่ได้ผิดอะไร หรือถ้าเกิด อยากเป็น feel แบบแทมมี่อ่ะขอสู้เพื่อแย่งตำแหน่งนะครับ ก็อังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแต่โอดอยเลือกเลยครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาในการตัดสินใจนะฮะ จากเรื่องของโอดอยนะครับ ไปดูกันที่นี่ครับ แหล่งรวบรวมข้อมูลสถิติชื่อดังนะครับ ก็คือ ซี ไอ อี เอส Observatory นะครับ ก็เป็นรวบรวมข้อมูลดังอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาออกมาเปิดเผยนะครับ เกี่ยวกับ มูลค่านักเตะของแต่ละทีมที่แพงที่สุดณปัจจุบันไม่นับพวกแก๊งยืมตัวทั้งขาเข้าขาออกนะครับ เอาเฉพาะ top five ลีกยุโรปนะครับ คำนวณมาแล้วเนี่ย เชลซีอยู่อันดับสามของยุโรปเลยนะครับ อันดับสามของยุโรป มูลค่า เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านยูโร นะครับ ถามว่าเขาคำนวณจากอะไรก็คำนวณจากสัญญา คำนวณจากฟอร์ม คำนวณจากอายุของนักเตะ คนไหนอายุน้อยฟอร์มเทพสัญญาเหลือเยอะค่าตัวแพง แบบนี้ครับ นับเบ็ดเสร็จแล้วเชลซีทั้งทีมอ่ะ เฉพาะนักเตะนะ ไม่ใช่มูลค่าสโมสรนะครับ มูลค่านักเตะ เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านยูโร แล้วก็แมนซิตี้อันดับหนึ่ง แมนยูอันดับสอง แต่ว่ามูลค่าเยอะกว่าเชลซีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่นำมาฝากกันก็แต่จริงๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เขาก็แค่ รวบรวมแล้วก็เปิดเผยมาฝากกันเฉยๆมันไม่ได้เป็น fact อะไรขนาดนั้นนะครับ มาดูซื้อขายกันบ้างดีกว่า นะเริ่มกันที่เรื่องของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับเดี๋ยวจะเรียกคริสตอฟก็ได้นะครับ อ่าเป็นรายงานจากสื่อฝรั่งเศสครับชื่อว่าฟุตแมคคาโตนะครับสื่อฝรั่งเศสเจ้านี้บอกว่าเอ็นคุนคูเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของเชลซีหลังจากที่ทำผลงานได้ดีกับแอร์เบไลป์ซิกในช่วงที่ผ่านมาปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สามของเขากับแอร์เบไลป์ซิกแล้วนะครับสื่อบอกว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งใหม่นะครับแล้วก็กำลังมอบหมายให้เอเย่นปีนี่ซาฮาวีจัดการเรื่องนี้อยู่ซึ่งข่าวบอกว่าฝั่งสเปนเนี่ยเรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจ แล้วก็สโมสรมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปีนี่ซาฮาวีจากดีลของดาวิดอาราบาที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่อย่างไรก็ตามครับฟุตแมคคาโต้บอกว่าไม่ได้มีแค่มาดริดที่สนใจไงเชลซีก็สนใจแมนซิตี้ก็สนใจอยากได้นักเตะเหมือนกันซึ่งในฟุตแมคคาโต้เขาบอกว่า โทมัสทูเคิลเคยร่วมงานกับเอ็นคุนคูมาก่อนด้วยครับที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เลย อยากได้ตัวนะครับปีที่แล้วก็เล่นดีใช้ได้เลยครับหกประตูหกแอสซิสต์ในลีกแต่ว่าสองปีก่อนเนี่ยทำไปห้าประตูสิบสามแอสซิสต์ในลีกปีนี้ก็โดดเด่นมากครับปีนี้มาแนวสายยิงนะครับในลีกยิงไปสี่บอลยุโรปยิงไปสี่เป็นตัวรุกหลังกองหน้านะครับยืนเป็นกลางรุกได้ยืนหน้าตัวเฉียงกลางรุกตัวเยื้องได้ยืนด้านข้างยังพอเล่นได้เลยนะครับในบอลยุโรปเห็นเล่นอยู่นะครับแต่ว่าจุดเด่นหลักๆคือการจ่าย key pass สถิติการจ่าย key pass ของเขาโหดมากนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยนัดหนึ่งก็มีสองครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับเป็นเป็นตัวจ่าย key pass ตัว top ๆของบุนเดสลีกาคนหนึ่งเลยนะก็ ถ้าถามผมว่าข่าวนี้เป็นยังไงก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับว่าสื่อฟุตแมคคาโต้ก็ต้องกรองหน่อยแต่ผมจะบอกว่าเป็นการกรองในแบบที่อย่าเพิ่งไปสบประมาทเขานะครับเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นสื่อฝรั่งเศสแล้วก็เอ็นคุนคูเป็นนักเตะฝรั่งเศสเคยเล่นให้กับ เป เอส เช มา ทางฟุตแมคคาโต้อาจจะมีข้อมูลบางอย่างก็ได้นะครับผมเลยลงน้ำหนักว่าน่าจะยังลือแต่อาจจะไม่ได้ลือแบบเต้าจ๋าขนาดนั้นอาจจะอยู่ในแผนของเชลซีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับนนี่คือข่าวของเอ็นคุนคูแกก็เก่งแหละครับก็เล่นเล่นกับ แอร์ บี ไลป์ซิกมานักเตะไลป์ซิกหลายคนก็เล่นดีนะครับในยุคของยูเลียนนาเกลสมันแต่ว่าปีนี้นาเกลสมันไปคุมบาเยิร์นมิวนิกแล้วแล้วเขาก็ยังฟอร์มดีอยู่นะครับทั้งที่เปลี่ยนโค้ชแล้วก็ตามนะครับ จากเอ็นคุนคูครับมาดูกันที่คนนี้ดีกว่าครับหลุยส์ดิอาซคนนี้มีข่าวจากเอโบลาสื่อโปรตุเกสครับบอกเชลซีสนใจหลุยส์ดิอาซปีกโคลัมเบียของปอร์โตต้องแย่งกับบาเยิร์นบาซ่าลิเวอร์พูลอันนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อครับแม้เอโบลาจะเป็นสื่อโปรตุเกสแต่ว่าจุดที่ไม่น่าเชื่อคือในเนื้อข่าวของเว็บไซต์เอโบลาบอกเลยครับว่าฮาแวร์ตซ์เล่นไม่ดีเดี๋ยวหาคนมาแทน นะครับเอ่อเอ่อมันเพิ่งเพิ่งต้นฤดูกาลฮาแวร์ตซ์นี่คือคนยิงประตูชัยพาทีมคว้าแชมป์ ยู ซี แอล เลยนะครับและอันนี้คือไม่ใช่ according นะอันนี้คือเอโบลาลงเองเลยครับบอกฮาแวร์ตซ์เล่นไม่ดีซีเยกเล่นแบบไม่น่าตื่นเต้นเลยเดี๋ยวหาคนมาแทนนะครับโอ้โหมันก็เร็วเกินนะครับมันเพิ่ง หกเจ็ด นัดเองรีบตัดสินขนาดนั้นเลยเหรอประเภทคือแบบคือถ้าแบบอาพูดว่า ดึงมาเสริมแกร่งแนวรุกเอออันนี้เรายังพอฟังขึ้นนะครับอันนี้บอกว่าหาคนมาแทนฮาแวร์ตซ์ซีเยกผมก็ เอามาแทนฮาแวร์ตซ์ซีเยกเลยเหรอเออผมว่ามันก็แปลกๆครับสำหรับเจ้านี้นะครับเอโบลา แล้วก็ตอนที่บรูโน่มีข่าวกับแมนยูเอโบลารายงานจ๋ามากครับซึ่งถามว่าได้ย้ายไหมก็ได้ย้ายแหละแต่กว่าจะย้ายเอโบลาเล่นข่าวมาเกือบๆสองปีครับกว่าจะได้ย้าย นะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับอ่าเป็นตุตโต้สปอร์ตนะครับก็คือยูเวนตุสจะมาร่วมวงล่านะครับนักเตะคนในภาพนี้ครับคนขวามือนะครับก็คือออริยองชูอามินีกองกลางของโมนาโกนะครับซึ่งเชลซีกับลิเวอร์พูลสนใจยูเว่มาร่วมวงด้วยข่าวบอกโมนาโกตั้งค่าตัวไว้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรคนนี้เราสนใจจริงแหละนะครับแล้วก็ยูเว่อันนี้น่าจะสนจริงเหมือนกันเพราะว่าตุตโต้สปอร์ตถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับยูเว่ก็ก็ฟังได้เลยนะครับนี่คือข่าวซื้อขายทีนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่เรื่องเฮฮาครับเรื่องของตีโมโดนแกล้งนะครับก็ เมื่อวานนี้ทาง Official ของเชลซีเขาเพิ่งลงคลิปลงในช่องนะครับไปดูกันได้นะครับก็เป็นโฆษณาสปอนเซอร์ของสโมสรนะครับก็คือโยโกฮาม่านะครับยางรถชื่อดังนะครับ ก็เป็นคลิปที่ให้ติโมแวร์เนอร์โดนแกล้งนะครับโดยคนที่แกล้งคือสองหัวโจกคนนี้ครับเมสันเมาส์กับจอจินโยไปดูคลิปกันได้แต่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันฮายังไงนะก็ ในคลิปเนี้ยจุดเริ่มต้นก็คือเป็นการถ่ายโฆษณาของโยโกฮาม่าใช่ไหมแล้วก็ เมสันเมาส์เนี่ยเป็นคนที่ใส่หูฟังคอยสั่งการนะครับแล้วก็จะมี ทีมงานคนหนึ่งเป็นนักแสดงนะครับแต่ว่าเนียนแอปว่าเป็นทีมงานของโยโกฮาม่าเป็นผู้กำกับคอยสั่งแวร์เนอร์ว่าคุณต้องถ่ายทำถ่ายท่าทางยังไงบ้างซึ่งจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งเพราะว่าเขารับฟังคำสั่งจากเมสันเมาส์แล้วก็จอจินโญ่มาอีกทีคือเมาส์กับจอจินโญ่อยากแกล้งอะไรแวร์เนอร์สั่งไปเดี๋ยวนักแสดงในห้องส่งเนี่ยบอกให้แวร์เนอร์ทำนะครับซึ่งแวร์เนอร์เป็นคนโดนแกล้งนะครับเช่นอ่าโอเคเปิดเพลงแวร์เนอร์เต้นหน่อยแวร์เนอร์ฮะ ให้ผมเต้นเหรอแวร์เนอร์อ่ะโอเคโอเคให้เต้นเต้นเต้นกับยางรถนะครับแวร์เนอร์ก็เต้นเต้นทำท่าเต้นทำทำปากบุ๋ยบุ๋ยเนี่ยเหมือนในภาพโดนสั่งให้เต้นเมาส์สั่งบอกให้แวร์เนอร์เต้นดิเออก็เต้นตาม สักพักนะครับ บอกให้ใส่เสื้อถ่ายรูปปกตินะครับซึ่งจอร์จินโญ่ตอนแรกยังอยู่ในห้องถ่ายโฆษณาอยู่แต่จอร์จินโญ่เนี่ยใส่เสื้อพูดแป๊บเดียวกลับเลยครับซึ่งแวร์เนอร์ก็งงทำไมจอร์จินโญ่แม่งง่ายยังอะ ทำไมแบบนั้นนะทำไมมันง่ายจังวะเออนะครับแล้วก็มีแบบอ่าเมาส์กับจอร์จินโญ่แสบคราวนี้จอร์จินโญ่กลับเข้าไปในห้องห้องคำสั่งแล้วใช่ไหมจอร์จินโญ่กับเมาส์ก็สั่งบอกเฮ้ยเฮ้ยบอกให้แวร์เนอร์ กอดยางเนี่ยกอดยางเนี่ย <laughs> เออแวร์เนอร์มันก็กอดยางแบบนี้ครับแสดงความรักใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็กอดยางนะครับสักพักให้ใส่ชุดนี้ครับ ชุดนักแข่งแล้วทางอ่าเมาส์กับจอร์จินโญ่บอกว่าให้เอารถโกคาร์ทเข้ามานะครับอ่าผู้ไอ้นักแสดงที่ปลอมตัวเป็นผู้กำกับก็ว่าโอเคเอารถโกคาร์ทเข้ามานะครับแวร์เนอร์บอกไม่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  สักพัก นะครับให้แวร์เนอร์ เข็นรถโกคาร์ทเดินไปเดินมาครับแล้วแวร์เนอร์ก็แบบอะไรวะให้กูทำอะไรวะไอ้เมาส์กับจอร์จินโญ่ก็บอก keep walking keep walking keep walking เดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปผู้กำกับก็โอเคเดินต่อมาเดินต่อมาเดินจนรถโกคาร์ทมันตกจากเวทีครับ <laughs> ดูดิครับดูรูปดีครับเดินจนรถมันตกใช่ไหมครับเนี่ยแล้วแวร์เนอร์ก็ดึงรถกลับมานะครับเออแล้วก็ดึงที่นั่งขึ้นหลุดอีก <laughs> ก็ดูเมาส์กับจอร์จินโญ่ครับขำกรากเลยนะเท่าน้อยยังไม่พันเท่านั้นยังไม่พอให้นั่งด้วยให้นั่งแล้วก็ขี่ครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้พูดแคปชั่นโฆษณาของโยโกฮาม่าเมาส์กับจอร์จินโญ่มันก็ขำลั่น สักพักมีให้มานั่งแนวตรงแล้วก็ให้ทำเสียงบรึ้น ให้ทำเสียงเนี่ยแล้วแวร์เนอร์มันก็ทำเสียงอ๋อ คือเมาส์กับจอร์จินโญ่มันสั่งอยู่ครับสักพักมีเฉลยครับออกมาเฉลยว่า คนที่แกล้งคือเมาส์กับจอร์จินโญ่เองพวกเราเป็นคนออกคำสั่งทั้งหมดเองแล้วก็แวร์เนอร์ก็แบบพวกมึงนี่นะแล้วก็เลยด่าเป็นคำหยาบไปทีนึงครับว่าตืดอยู่ โคตรฮาครับลองไปดูนะครับในคลิปของ Official สโมสรนะครับไปดูใน YouTube ได้นะครับก็เป็นเก็บตกสีสันฮาๆที่ผมนำมาฝากให้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจาก JIB ครับก็ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับรวมไปถึงนี่ครับ Tengu Gaming Gears นะครับร้านขาย อุปกรณ์ gaming แบรนด์คนไทยแท้ๆมีทั้งเก้าอี้มีทั้งโต๊ะราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับทักไปสั่งซื้อได้เลยนะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะฮะแล้วก็ยาธาตุจอมทองอยู่กับช่อง Petr Boat มานานการันตีคุณภาพคนรีวิวกันเต็มที่นะครับว่าใช้ดีจริงนะครับที่ห้อง Petr Boat ก็ยังมีอยู่เลยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย